ม ธัญวี เปิดรายได้เหม่เหม ธัญวี ไม่น่าเชื่อว่ารวยกว่านางเอกช่องเจ็ดอีกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสวยและเก่งมากสำหรับเธอคนนี้อย่างเหม่เหม ธัญวี สาวน้อยวัย ยี่สิบ ปี มีครบทั้งความสวยน่ารักแต่หารู้ไหมว่าเธอคนนี้นั้น มีดีมากกว่านั้นมาพร้อมกับความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง กับการเป็นนักบินหญิงคนเก่งของประเทศไทย ท่ามกลางวิกฤตสายการบินและเส้นทางการเรียนสุดทรหด ที่ทำเพื่อนรุ่นเดียวกันถอดใจเลิกเดินตามฝันกันไปแล้วหลายรายค่ะ นางเอกรายนี้ว่าที่กัปตันสุดแกร่งที่ฝ่าฟันผ่านมาแล้วหลายต่อหลายด่านกระทั่งล่าสุดได้ประดับยศเพิ่มขีดความสามารถโชว์ skill พ่อแม่เหินเวหาได้อย่างภาคภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ยังเคยพูดอีกว่าถึงเป้าหมายในชีวิตไว้ว่า เป้าหมายในชีวิตอย่างแรกคือ การเรียนให้จบค่ะ อยากเป็นนักบิน อยากมีอาชีพที่มั่นคงและสามารถดูแลตัวเองได้นั่นเองค่ะ ซึ่งอาชีพนัก